คนที่กำลังเศร้าอกหักไม่มีอันจะทำอะไร รู้สึกว่าอยากจะนอนซึมอย่างเดียว ดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะว่าผมเอาวิธีแก้ที่ทำได้ง่ายทำได้ทันทีมาฝากคุณ และผมบอกเลยว่าสิ่งนี้ทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นได้ทันที และทำได้แทบจะตลอดเวลาเลยดีกว่าเนาะแต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนที่อยู่ในภาวะอกหักเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะไม่อยากทำอะไรอยู่แล้วต่อให้ไอ้สิ่งพวกนี้ที่ผมจะพูดนะคุณอาจจะรู้ก็ตามนะแต่คุณอาจจะไม่มีอารมณ์อยากทำอะไร แต่ผมต้องบอกเลยว่าคุณต้องทำเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่ทำมันจะเกิดผลเสียมากมายเลยคุณจะอกหักนานขึ้นเพราะคุณไม่ดึงตัวเองออกมาจากความเศร้านั้นเลยและมันอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่างๆตามมาก็ได้ซึ่งไอ้5ข้อที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ได้ผลถาวรแต่มันช่วยคุณได้ณเวลานี้ก็คือให้คุณเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองออกมาโฟกัสกับสิ่งตรงข้างหน้าคุณจะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมานั่งคิดฟุ้งซ่านเรื่องเศร้าๆในหัวคุณได้มันช่วยคุณได้ชั่วคราวแต่อย่างน้อยถึงมันจะชั่วคราวมันก็ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรเลยและปล่อยให้ตัวเองนอนเศร้าอย่างเดียวแล้วก็ทำลายชีวิตคุณไปเรื่อยๆมาเริ่มมาเลยครับข้อที่1ครับก็คือคุยกับเพื่อนครับไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือการออกไปเจอก็ได้แต่การคุยกับเพื่อนเนี่ยบางทีมันทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวอย่างน้อยๆนะถ้าคุณคุยเรื่องที่คุณกำลังเศร้าอยู่แต่คุณได้ระบายให้เพื่อนฟังเพื่อนที่คุณไว้ใจได้ที่เขาหวังดีกับคุณมันก็ทำให้คุณโล่งใจได้ถึงแม้ว่าจะพูดเรื่องที่มันอยู่ในหัวคุณก็ตามที่คุณกำลังเศร้าอยู่แต่คุณจะรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าดีๆเลยคุณรู้สึกแบบทำได้ก็คือไม่ต้องคุยเรื่องเศร้าก็ได้พยายามแบบว่าปล่อยวางมันไปแล้วไปคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องที่คุณกับเพื่อนคุยกันแล้วมันสนุกอันนี้ก็ทำให้คุณรู้สึกดีได้มากขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งต่อมาข้อที่2ครับก็คือทำกิจกรรมที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นดูหนังหนังอาจจะไม่ใช่หนังรักหรืออย่างนี้นะแต่เป็นหนังแบบดูแล้วสนุกดูแล้วมันอย่างเงี้ยอ่านหนังสือก็ได้ฟังพอดแคสต์ก็ได้หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยเรียนรู้การเรียนรู้อะไรใหม่ๆมันดีตรงที่ว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยสนใจสิ่งใหม่ๆมีใจอยากจะเรียนรู้สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยหยุดโฟกัสเรื่องเขาแล้วมาโฟกัสเรื่องใหม่ได้เป็นระยะเวลานานๆได้ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆแต่อย่างวิธีที่ผมรู้สึกว่ามันช่วยผมได้นะคือกินหาของอร่อยๆกินอย่างเงี้ยมันช่วยให้ผมแบบมีความสุขพวกนี้คือกิจกรรมที่เราชอบที่มันทำให้เราเนี่ยมีอะไรทำและไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเขาซึ่งถ้าคุณชอบอันไหนคุณก็ทำอันนั้นไปเลยต่อมาข้อที่3ครับคือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งสารที่ชื่อว่าเอนโดฟินซึ่งสารเอนโดฟินเนี่ยมันคือสารแห่งความสุขและเวลาที่คุณได้ขยับร่างกายคุณนึกภาพดูนะภาษากายเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจเราอย่างมากถ้าหากว่าคุณนั่งห่อเหี่ยวอย่างเงี้ยกับคุณแบบยกขึ้นแล้วคุณเย่อย่างเงี้ยข้างในใจคุณมันรู้สึกแตกต่างกันและท่าทางที่คุณออกกำลังกายทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังงานมากขึ้นการออกกำลังกายช่วยได้ต่อให้คุณอยู่บ้านอยู่ห้องตอนนี้คุณออกไปไหนไม่ได้คุณก็สามารถออกกำลังกายตามคลิปในโซเชียลต่างๆได้และสิ่งที่มันได้หลังจากคุณทำไปสักพักอีกอย่างนึงนะคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นภูมิใจตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นต่อมาข้อที่4ครับคือการช่วยเหลือผู้อื่น การที่คุณได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอย่างหนึ่งคืออะไรไหมคุณรู้สึกว่าคุณยังมีคุณค่ากับคนอื่นอยู่ทั้งที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าหรือบางทีเวลาที่คุณเนี่ยได้ช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตคนอื่นมันดูเจอปัญหาที่หนักหนาจังแล้วเราเจอเรื่องแค่นี้ทำไมเราถึงทำให้มันส่งผลต่อชีวิตเรามากขนาดนี้ได้คุณอาจจะตระหนักบางอย่างได้ว่ามันมีคนที่ต้องสู้ชีวิตมากกว่าเราอีกเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็สู้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต่อมาข้อที่5ครับก็คือคุณต้องเขียนมันออกมาบางทีความรู้สึกที่มันกระจัดกระจายอยู่ในหัวคุณอย่างเงี้ยมันอาจจะตีกันอยู่ในหัวคุณแล้วคุณก็หาคำตอบไม่ได้สักทีเพราะอะไรเพราะคุณจัดเรียงมันไม่ได้คุณเลยหาคำตอบไม่ได้ถ้าคุณสามารถเขียนมันออกมาได้และไตร่ตรองมันหาคำตอบให้มันให้คุณไม่ต้องมานั่งแบบคาใจอะไรอะแต่เขียนมันออกมาให้คำตอบเป็นลายมือของคุณอะมันทำให้คุณมีความตั้งใจมากขึ้นโฟกัสมากขึ้นและแก้ปัญหาได้ดีมากขึ้นไอ้สิ่งพวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครอยากทำหรอกในตอนอกหักคนส่วนมากอกหักก็อยากนอนเศร้าแล้วก็คิดไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบางทีว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่านเศร้าอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องฝึกคือคุณต้องรู้เท่าทันตัวเองว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่และฝืนตัวเองหน่อยพาตัวเองออกมาทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองให้มันหลุดจากความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่แก้ไขได้แบบชั่วคราวเพราะมันการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุการแก้ต้นเหตุเนี่ยมันต้องแก้ที่ความคิดคุณจิตใจของคุณเนาะถ้าหากว่าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกเลยนะคอร์สที่ชื่อว่า Delete เนี่ยจะสอนเรื่องการ move on โดยเฉพาะทำยังไงให้คุณแบบว่าสามารถจัดการกับกับดักความคิดของคุณในหัวสมองคุณได้แล้วก็มีวิธีการควบคุมความคิดยังไงอันนี้คือเรื่องของวิธีการจัดการที่ต้นเหตุถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับหรือว่าถ้าหากว่าใครนะครับที่อยากจะมี community ดีๆนะครับในการพูดคุยปัญหาเรื่องอกหักอยากมีเพื่อนที่แบบว่าช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันระบายเรื่องปัญหาต่างๆของเรานะครับตอนนี้ผมมี LINE Open Chat แล้วนะที่คุณจะสามารถมาพูดคุยกันใน LINE Open Chat ได้ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ